กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้มีการอัพคลิปออกไปว่า 2 สถานะนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าหลังจากเมื่อคืนเมื่อช่วงเช้าตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีท่านไหนได้รับเงินเยียวยา 10,000 บาทกันแล้วบ้างนะครับก็มาดูกันเลยนะครับก็สืบเนื่องนะครับจากคอมเมนต์เดี๋ยวผมขออนุญาตนำมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับผมคนแรกนะครับเขาบอกว่าใช้ธนาคารของธกส.นะครับธนาคารนี้ก็มีคนบ่นว่าได้รับเงินช้านะครับล่าสุดนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าใช้ของธกส.นะครับที่รับเงินนะครับวันนี้ 1:20 น.นะครับบอกว่าได้รับเงินเข้ามาแล้ว 10,000 บาทนะครับธกส.ได้รับแล้ว 10,000 บาทถ้าท่านไหนใช้ธกส.แล้วก็ได้เงินหรือว่ายังไม่ได้เงินก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าได้รับแล้วนะครับ 2:19 น. 10,000 บาทตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นท่านใช้ ธนาคารไหนในการรับเงินนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับต่อมานะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าตังเข้าแล้วครับกสิกรเวลา 1:40 น.นะครับผมเขาก็บอกว่าเขารอมาตั้งแต่วันที่ 29 นะครับแล้วก็วันนี้นะครับได้เงินแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเงินน่าจะเข้า 10,000 บาทเหมือนกันนะครับของกสิกรก็ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าของกรุงไทยนะครับสถานะเขาเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ 29 แล้วก็เงินเข้าวันนี้ 10,000 บาทเขาดีใจที่สุดนะครับผมเขาบอกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็จะมีบางท่านนะครับที่สถานะเปลี่ยนตั้งแต่ 29 เหมือนกันก็ยังไม่ได้รับเงินเหมือนกันนะครับถ้าท่านไหนยังไม่ได้รับเงินก็สามารถคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมทีนี้ครับผมเมื่อเช้าช่วงเช้าที่ผ่านมาผมก็ได้ทำโพลนะครับโดยในหัวข้อโพลผมหัวข้อที่จะสอบถามผมบอกว่านะครับเช้านี้ท่านไหนได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วหรือยังนะครับณวันนี้ 5 พฤษภาคม 2563 นะครับก็สูงสุดนะครับเขาบอกว่า 57% ยังอยู่ในสถานะเดิมและยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทรองลงมานะครับ 18% เขาบอกว่าได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วนะครับทีนี้รองลงมาอีกครับไม่ได้นะครับแต่สถานะเปลี่ยนคือสถานะเปลี่ยนเฉยๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับ 7% เขาบอกว่าได้รับแล้ว 5,000 บาทสถานะนี้ 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะมาชี้แจงกันนะครับว่าทำไมได้รับเงิน 5,000 บาทต่อมานะครับโดนตัดสิทธิ์ 3% นั่นเองนะครับถือว่าน้อยที่สุดถ้าท่านไหนโดนตัดสิทธิ์ก็สามารถมาขอทบทวนสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะณตอนนี้มี 61 คนนะครับที่มาตอบแบบสอบถามถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับสนใจที่จะตอบแบบสอบถามก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคครับก็เข้าเรื่องกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อนะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ2สถานะนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือสถานะท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเงินให้นะครับโดยเร็วที่สุดแล้วก็สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินของท่านก็คือสถานะสีเหลืองนะครับสีเหลืองเหมือนเสื้อผมเนี่ยทีนี้นะครับมาไล่เรียงอย่างนี้ครับรอบการโอนนะครับในวันนี้เขาบอกว่าจะโอน1ล้านคนนะครับบางข่าวก็บอกว่า 800,000 คนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าท่านไหนได้รับเงินแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยและท่านไหนที่ยังไม่ได้นะครับก็รอดูวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่6พฤษภาคมก็ตรงกับวันหยุดนะครับโดยปกติแล้ววันหยุดจะมีการโอนเงินให้ 100,000 คนนะครับก็คือเฉพาะธนาคารกรุงไทยนะครับก็รอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับในวันพรุ่งนี้และที่เหลือนะครับ 7-8 พฤษภาคมนี้เขาบอกว่าจะโอนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันละ1ล้านคนรวมเป็น 78 ก็เป็น2ล้านคนนะครับผมน่าจะมีการเบิ้ลนะครับที่วิเคราะห์กันมานะครับที่ผมบอกว่าท่านได้รับสิทธิสถานะสีเขียวเนี่ยก็อาจจะได้รับเงินทบภายในวันที่8พฤษภาคมนี้ส่วนสถานะสีเหลืองนะครับสถานะนี้นะครับเขาบอกว่ามีคนเข้าไปสอบถามทางธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทยเขาก็บอกว่าจะโอนให้2รอบนะครับสำหรับท่านที่มีสิทธิ์ก็คือสิทธิ์สีเหลืองนี่คือโอนเงินไม่สำเร็จในก่อนหน้านี้นะครับยอดเงินแรกนะครับก็คือยอดเงิน 5,000 บาทนี้จะโอนเงินให้วันนะครับภายในวันที่8จะมีการโอนเงินให้ 5,000 บาทตามตารางสีฟ้านะครับในหน้าเช็คสถานะต่อมานะครับรอบที่2นี้เขาบอกว่าจะโอนอีกครั้งหนึ่ง 5,000 บาทนะครับภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับตรงนี้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยได้ออกมาพูดนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็รอติดตามหรืออาจจะเป็นไปได้นะครับภายในวันที่8ก็อาจจะมีการโอนเงินให้เลย 10,000 บาทนะครับก็รอดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับสถานะสีเหลืองก็คือสถานะที่โอนเงินไม่สำเร็จแล้วเรามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินก็สรุปสั้นๆนะครับภายในวันที่8นี้สถานะสีเขียวจะมีการโอนเงินให้นะครับทบยอดก็คือคนที่ยังไม่ได้มีการโอนเงินให้รอบแรกนะครับจะได้เงิน 10,000 บาทนะครับภายในวันที่8นี้นะครับผมส่วนสถานะสีเหลืองสถานะที่กำลังดำเนินการแก้ไขนะครับก็คือก่อนหน้านี้โอนเงินไม่สำเร็จบัญชีของท่านมีปัญหานะครับก็จะมีการโอนเงินให้ภายในวันที่8 5,000 บาทแล้วก็ภายในรอบ2ก็คือภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าท่านไหนขึ้นสถานะหรือว่าได้รับเงินยังไงเพิ่มเติมในวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าท่านไหนที่ยังมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมได้โพสต์ไปเมื่อวานนี้นะครับผมครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ